อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels ตั้งแต่ต้นวิดีโอเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่และรีวิวสุดพิเศษ วันนี้ช่อง Ride Rebels จะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่าง 2026 Honda HR-V รุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้มีความทันสมัยขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากกว่าเดิม รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการความลงตัวระหว่างความสปอร์ต ความประหยัดความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกเส้นทางทำให้ HR-V กลายเป็นหนึ่งในรถครอสโอเวอร์ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในหลายประเทศทั่วโลก ดีไซน์ภายนอกของ Honda HR-V 2026 มีความโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดรูปทรงใหม่ให้ลุคทันสมัยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตกันชนหน้าและท้ายได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแรงกว่าเดิม ตัวถังที่ปรับให้ดูเพรียวและโฉบเฉี่ยวช่วยเพิ่มความสวยงามและยังลดแรงต้านลม ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความพรีเมียมให้รถทั้งคัน ส่วนไฟท้ายเลดแบบยาวเต็มแนวให้ภาพรวมที่หรูหราและโดดเด่นแม้ในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวางและใช้งานได้จริง คอนโซลกลางจัดวางแบบเรียบง่ายแต่ดูดี หน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เพิ่มความสบายแม้ขับทางไกลระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องแอร์ด้านหลังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านสมรรถนะ Honda HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและตอบสนองได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือระบบไฮบริดที่ให้พลังผสมระหว่างความแรงและความประหยัด เกียร์อัตโนมัติ CVT ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนปรับใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น ให้ความมั่นใจแม้ในโค้งหรือถนนที่ขรุขระ ในด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุด เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบปรับอัตโนมัติ และกล้องรอบคันที่ช่วยให้ถอยหรือเข้าจอดง่ายขึ้น ทำให้ HR-V 2026 เป็นหนึ่งในรถที่ให้ความมั่นใจสูงสุดสำหรับทุกครอบครัว อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebel เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ